อันนี้คือร้อยปุ่ม support ดี
ใช่ อันนี้เป็นของหญ้าเทียม
ร้อยปุ่ม แต่พวกเราก็ไม่ชอบถามสักคำทำไมเราก็รู้ทั้งรู้ว่าอันนี้หนังมันดีสำหรับเข่าเรา ทำไมเราถึงไม่ชอบใส่
เพราะว่าอันนี้คือตัวท็อปแน่เลย
กัน ทำไมถึงรู้
เบาแล้วก็มีคุณภาพ
อ่ะไหนขอลองสัมผัสหน่อยอ่ะไหนวางมือสิ วางปุ๊บปุ๊บ ใช่ คุณลุงอะ คุณลุงไปไหนฮะ
โอ้โหเรียกลุงดีครับชื่ออะไรนะ
เขาใส่ชุดนอนมาเที่ยวทุกคน ว่าไงคะวันนี้เราไปที่ไหนฮะ
วันนี้เราอยู่ที่ Robinson นะครับ
Robinson อะไร
ไม่รู้
จางไงมันก็ไม่รู้หรอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องนี่คือ Robinson สระบุรี ไม่ได้มานานแล้ว เราจะมาลองดูว่าทุกสิ่งอย่างใน Robinson สระบุรีเป็นยังไงนะคนที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลหรืออยู่คนที่ผ่านไปผ่านมาจะได้แวะมาดูได้นะ
ครับ
โอเคไหม ไปดูที่ Robinson สระบุรี Super Sport
มันก็จะมีรุ่นอะไรบ้างรถ
มันเดินไปเหมือนคุ้นเคยเหมือนบ้านตัวเอง
จำได้ฮะ
จำได้เหรอจริงเหรอ คือตอนนี้พี่ภพเพิ่งซื้อใหม่ก็คืออะไรนะพี่ภพ มิซูโน่นะ
ใช่
มิซูโน่จากร้านพี่โต
สีแดง
อันนั้น 4,000 กว่าบาท ตัวท็อป มันดีไหม
อืม
ดีเหรอ
ดี
ดีแบบไหน
เรียบดี
เฮ้ยมันตอบแค่นี้ไม่ได้มันไม่ถูกต้อง ต้องบอกน้องว่ามันดีแบบไหนสายมิซูโน่บอกมาดีนะว่าพี่ภพถูกพูดถูกมาอะข้อดีข้อที่หนึ่งของมิซูโน่คืออะไร
เบา
เบาอะไรอีก
เร็ว
เร็วเฮ้ยเร็วมันขึ้นอยู่กับขาตัวเองเปล่า
เบาเบาเร็วแรงมัน
เบาเร็วแรง ข้อดีของมันใช่ไหม
ใช่
อ้าว อ้าวมันไปไหนอะ มันว่ามันจำได้นะคะ
อ้าวแล้วนี่เราเดินไปไหนนะ
อ้าวก็ตัวเองบอกตัวเองรู้แม่ก็เดินตามตัวเองมานะเอาดูมันพาเราไปหลงละมันเป็นคนแบบนั้นมันไปไหนอะมันไปไหนอะทุกคนมันไปไหนอะ อ่ะคุณตามันไปไหนอะ เดี๋ยวดูมันเดิน มันคิดว่าที่นี่เป็นสวนสนุกเหรอมันคืออะไร อ่ะมันจะไปไหนอะดูดิ อะไรนะ เอาแล้วพายขึ้นมาข้างบนทำไมอะ เอา สำนั่นก็ว่าเจ้าของจำได้เนาะ
จำไม่ได้เหรอ
ฮะ
วันที่
ชีวิตเป็นคนนำทางใครไม่ได้ ตอนนี้นะคะใครที่พี่ภพกำลังไปจีบอยู่นะคะให้รู้เลยว่ามันนำทางใครยังไม่ได้นะคะกับแม่มันยังพาหลงเลยครับผม
ทางใครไปถึง นำทางแต่ใจครับ
พูดดังๆน้ำตาเจ็บใจอะไรหรอ
นำทางแต่ใจ รู้เลยว่าใช่ไม่ใช่เลย
เฮ้ยนี่พี่ภพเอานี่ก่อนเลยนี่ 40% Umbro พี่ภพมาดู Umbro ก่อน อันนี้ฟุตซอล
อันนี้คือ Umbro นะของสตาร์กับฟุตซอลลด 40%
ปุ่มมันเป็นไง
มันเป็นพลาสติก
ซึ่งถ้าเป็นปุ่มของพวก Nike Adidas นั่นคือเขาบางอันเขาติดลงไปเลย
มันจะเป็น แหลมๆ
ใช่ไหม
แล้วก็เป็นแบบแผ่นไปเลย
ถ้าเป็นของ Adidas ก็คือเขาก็จะแบบเป็นเต็มแผ่น
ไนกี้ ใช่ใช่ใช่
แต่ Nike เขาจะแบ่งส่วนเนาะ
ครึ่งใช่แล้วมันก็
คือถ้าหลุดก็หลุดไปแต่ถ้า
ใช่
Adidas หลุดคือหลุดหมดเลย
ใช่ แต่มันก็หลุดยาก
โอเค หลุดยากหลุดยากถ้าไม่ใช้แบบไม่มีคุณภาพเหมือนพี่ภพไม่หลุดง่ายๆ
อ่ะ
อันนี้คือร้อยปุ่ม support ดี
ใช่ อันนี้ไม่ใช่ของหญ้าเทียม
ร้อยปุ่ม แต่พวกเราก็ไม่ชอบถามสักคำทำไมเราก็รู้ทั้งรู้ว่าอันนี้น่ะมันดีสำหรับเข่าเรา ทำไมเราถึงไม่ชอบใส่
เพราะว่าบางคนมันคิดว่ามันอาจจะเกิดที่พื้นแบบพื้นอ่ะมันกลัวจะลื่นเกินไปแล้วติดไม่ดี
อ่าฮะ อ๋อมันไม่จิกลงไปในนี่ใช่ไหม
ใช่
ก็เลยคิดว่าอย่างนั้นก็เลยมาใช้เป็นปุ่มแบบนี้กัน
อันนี้คือตัวท็อปแน่เลย
ทำไมถึงรู้
เบาแล้วก็เหนียวหุ้มข้อ
อ่ะไหนขอลองสัมผัสหน่อยอ่ะไหนวางมือสิ วางปึ๊บปึ๊บ เออใช่
ดู
ใครเป็นสาย Umbro เฮ้ย
เนื้อผ้า
อันนี้ก็เป็นผ้านะเว้ยมัน
เห็นเข้าไปข้างใน
นี่มันไม่ใช่สังเคราะห์แบบนี้แต่ Umbro มันเป็นสังเคราะห์ที่มันนุ่มเนาะ
ใช่นุ่ม
บางอันมันเป็นสังเคราะห์ที่มันแข็ง แต่อันนี้คือเขานุ่มแต่อันนี้เป็นผ้าโปร่งเลยจ้าโปร่ง <gasps> ตัวท็อปอย่างแน่นอนที่แท้ทรูสวยเนี่ยนะคุณ
4,700 เหมือนมิโน่เลย
เหมือน Mizuno เนี่ยสีชมพูอยากให้พบใส่สีชมพูบ้างใครอยากให้พบใส่สีชมพูกด58มา
มีเลือดหมูเลย ใส่แล้ว
ก็จะเหมือนเดิมนะทางฝั่งของพวก Super Sport นะเขาก็จะจัดแบบโซนใกล้ๆกันเนาะก็คือ เดินมาแล้วก็จะมาเจอเนี่ยพวกเนี้ยเฮ้ย ไอ้ยะ
ไป
เฮ้ยนี่ไงโหมด game mode game mode
ถูก
คือ game mode ราคาก็จะถูกนะตอนนี้เฮ้ยอันนี้มาวางแล้ว
เฮ้ย 3 .2
.2 ปกติเราจะไม่ได้สัมผัส.2 .1 เนาะถ้าเป็น shop แบบนี้
เพราะมีแต่ .3
พบราคาเท่าไหร่ดูให้หน่อยดิ
ไม่มีอ่ะ
มีมันต้องมีดิ เพราะตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ลดราคาแล้วจ้าเฮ้ยพบ มันเหลือแค่ 2,500 เองอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพบ 2,500
เป็นไปได้ไง
เป็นไปได้แล้ว
แล้วเป็นรองท็อปด้วย
ใช่เรามาเป็นรองท็อปด้วย เฮ้ย ผ่อนแม่ปะล่ะ
เยอะแยะ
เอาพบ หาไม่เจออีกแล้วนะ
เจรถทีไรผ่อนทุกที
อ้าว แล้วจะยังไงล่ะคนเรามันต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองเว้ย อยู่ดีจะมาได้เลยไม่ได้พบเพื่อจะมา 2,500 นะ เอาไง แอบยายซื้อกัน
ไอ้ท็อปหรือว่ารองท็อปก็เท่าไหร่
เนี่ยเหลือ1,600นะถ้าอย่างนั้นน่ะเฮ้ยไปถามพี่เขาดิ เฮ้ยผมนี่พูดจริงไม่ได้พูดเล่น ใส่ฟลีกเลยเอามิซูเอาไว้ซ้อมก็ได้
ก็1,000
อ่ะไม่ต้องเอามาละ เฮ้ยไม่แต่จริงๆนะถ้ามันเป็นราคานี้นะผมมันควรจะซื้อเก็บไว้ไหม